เหมือนยังมีทะเลหมอกอะ
วันนี้คนเยอะมากเลย
เสียดายถ้าเรามาเป็น
วันนั้นมาไม่มีใคร
จริงๆคิดว่ามาแล้วจะไม่มีคนนะทุกคนแต่ว่าคน นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ โอ้ย ลมเย็นอะ
อันนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวดีกว่านะ
เดี๋ยวเรา
เพราะว่าเราอดข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เจอกันพอดีได้กินข้าวด้วยกันเลยนะทุกคน มา เดี๋ยว
อร่อยไหมพี่ใหญ่พี่เดือน
สุดยอด
อร่อย
กินข้าวบนเขาที่อร่อย
อันนี้นี่จานละเท่าไหร่นะข้างบนเนี้ย
น่าจะประมาณสี่สิบป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะวันนี้พวกเรามากันสองคนและพี่ซึ่งพวกเราเดินกันมาขึ้นมาตรงที่พวกเราออกมาจากป่าเนาะแล้วก็หิวข้าวกันพอดีก็เลยว่าจะขึ้นมากินข้าวกันด้านบน
ใช่ ใช่
แล้ว เราก็มากับพี่ช่องช่องพี่แสงเดือนตะลุยป่าทุกคนแต่ว่าคนเยอะเนาะ
คนเยอะวันนี้คนเยอะ
คนเยอะคนเยอะมากๆพี่ เหมือนเป็นพวกคนเขามาขับวิบาก
ใช่
แล้วก็พวกนักท่องเที่ยวเนาะขึ้นมาเที่ยวที่นี่เนาะ อากาศดีนะลมเย็นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญพวกเรามาเนี่ยมาเจอกับกลุ่มของ
พี่แฝด
พี่เฟสทุกคนมี
บังเอิญมากแล้วก็มีน้องกิด
น้องกิตแล้วก็มีใครนะ
เออ
น้องต้นไม้เออมากัน
ต้นไม้
นี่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 ต้อง
สวัสดีครับ
นี่มากับช่องพี่แฝด
เป็นไงบ้าง
เดินมาไกลไหม
มา ก็ไกลนี่
ครับ สวัสดีครับผม
อันนี้พวกพี่มาจากพม่ากันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็บังเอิญมาก
เพิ่งข้ามมาจาก
จากหมู่บ้านพม่าเลย
ไปเที่ยวไปมีพี่มา
อ๋อ
ไปดูสถานที่
นะครับผมคนเยอะมาก
เออก็
เพิ่งขึ้นมาจากพม่า
ก็ เป็นเกียรติมากที่ได้มาเจอโอเคทุกคนเดี๋ยว
มากันนานยัง
ก็เดินขึ้นมากันสักพักแล้วเนาะแล้วก็มาเจอคนค่อนข้างเยอะก็เลยยังไม่ได้สั่งข้าวกัน อันนี้พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยใช่ไหม
ยังยังเดี๋ยวรอ
ที่ไปถามแล้วคิวเยอะมาก
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนกินข้าวเลยแล้วกันทุกคนไป จะมีกลุ่มพวกนักท่องเที่ยวนะเยอะมากๆมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ไหนกันนะพี่ถึงเดือน
จุดชมวิว
จุดชมวิวห้วยคอกหมู
ข้างบน ใช่คือมองข้ามไปจะเห็นชายแดนพม่า
อันนี้อ๋อมก็ยังไม่ อันนี้เราเราเคยไปทางทางนี้เนาะที่ว่าเราไปไอไออะไรกันนะพม่าเนี่ย แต่อ๋อมเนี่ยเคยไปแค่ข้างในนะข้างสุดนู่นนะยังไม่เคยไปยังไม่เคยไปดู ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนไป สวยมากทุกคน เหมือนฝั่งนู้นฝนตกเนาะพี่เดือนเนาะ
อืม
โอ้อากาศเย็นเลยลมเย็นเลย
มาก
ขนาดมีแดดแต่ว่ารู้สึกไม่ร้อนเลยนะพี่พี่ สวย เดี๋ยวเราพี่
วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่หลังจากที่เรา
พี่เปิดคลิปก่อน
ไปป่าออกมาวันนี้เราก็มาเจอกับน้องอ๋อมแอ๋มนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
อืม
ซี ของพี่แสงเดือนด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ ไปเจอ คือมันจะเห็นทางที่เราไป หมู่บ้านพม่าวันนั้นอะ
อ๋อแต่ว่าภูเขาตรงนู้นน่ะมันมันคล้ายๆกับทางที่เราไปเลยนะแต่จริงๆแล้วมันเราไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะเราไปข้างล่างนี่เหรอที่เราไป
เออเราข้ามไปเห็นอยู่ ใช่ อืมใช่ข้างล่างเลย
อ๋อนู่นไงนู่นไงผาที่เราถ่ายรูปตรงนู้นน่ะ
อืม
คนนู่นน่ะ
สวยมาก
ไปเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันดีกว่าเนาะ
เราไปฝั่งนู้นกัน
ที่นี่เขาก็จะมีเป็นตชดใช่ไหมดูแล
ใช่ตชดควบคุมดูแล อืม
ไม่รู้ว่าพี่แฝดเขาจะเดินขึ้นมาหรือเปล่าเนาะน่าจะไม่มาแล้วมั้ง
เขาน่าจะแวะถ่ายรูปอยู่บังเอิญมากเลยเนาะ
บังเอิญที่มาเจอพี่แฝด
ใช่
คือเราไม่ได้ที่ที่อ๋อมไม่ได้มากับพี่แฝดเลยกับพี่แฝดเล็กบอกว่าจะมาพม่านี่แหละ
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่คิดว่าจะมาทางเดียวกันไง แต่ดีนะมีห้องน้ำให้ด้วยเนาะแบบ
ใช่
นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ไม่เสียเวลาทุกคนมีห้องน้ำ
ดีมากลม โคตรดี
แต่เห็น
เมื่อกี้เดินขึ้นมาร้อนเนาะพอเดินถึง
ใช่ เราเดินขึ้นมาแดดจ้าเลย อู้
อืม
เป็นป่าไผ่เนาะ
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหนกัน
พวกเราก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยเนาะเพราะว่า
ใช่
<laughs> ร้านข้าวคนเยอะ
ว่าจะมากินนี่แหละแต่ว่าคิวเยอะ
คิวเยอะ
ก็เลยขอเดินชมวิวอะ
อากาศดีอากาศเย็นนะ
อันนี้ก็เป็น อยู่ในการดูแลของพี่ๆตชด
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปลอดภัยเนาะป่าเขตที่นี่ก็ปลอดภัย
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีการรบกันกับพม่า
ใช่
ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร เนาะ เราก็ไม่ได้ดู
อันนี้ก็เป็น
ไปเสี่ยง
เขตของ คนไทย พม่าก็น่าจะเข้ายากอยู่เหมือนกัน
<laughs> อันนี้คือ เป็นเขตชายแดนพม่าแสดงว่าถ้าพม่ามาเนี่ยสามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหมหรือว่าต้องมีอะไร
ใช่แต่เขาน่าจะตรวจสอบอยู่นะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะเนาะ
อืมแต่ถ้าเราจะไปชายแดนพม่าเหมือนวันนั้นน่ะเราก็ต้องมีบัตรประชาชนให้เขาก่อน
มีบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยนะ
อ่า
อืม
ถ้าเรา
เขาจะได้รู้
ไปเราไม่กลับอย่างเงี้ยเขาก็จะออกไปตามหา
จะได้ตาม
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะนะทุกคนลง
นะ
เดินมา
เยอะ
ไปเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหน้าให้พี่ เอฟ ซีดู
นักท่องเที่ยวเยอะด้วย
กันนะ สองหนึ่ง
แล้ว อ้าวแล้วตรง
อันนี้เห็นแต่ในช่องของ <laughs> พวกพี่แฟนแล้วก็พี่แสงเดือนนะที่มากันวันนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่มากับพวกน้องเบสเจนชัย
แต่หนูยังไม่เคยมา อ๋อน้องเบส มีช่องอื่นๆมาด้วยนะพี่พี่
อืม
ก็มาถ่ายกันหลายช่องแล้วเนาะ
วันนั้นลมแรงมาก
อืม
เหมือนจะมีพายุด้วยแหละวันนั้น
โอ้ วันนี้ก็น่าจะพายุนะ
สวยมาก
เหมือนยังมีทะเลหมอกอ่ะ
อุ้ยคนเยอะมากเลย
เสียดายถ้าเรามาเป็น
วันนั้นมาไม่มีใคร
จริงๆคิดว่ามาแล้วจะไม่มีคนนะทุกคนแต่ว่าคน นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ โอ้ย ลมเย็นอะ ว้าว
สวยมาก
ตรงนู้นป่ะที่เราไปอะ
อืม
ที่เราไปถ่ายรูปอะนู่นนะพี่พี่ มุมที่มันไม่มีหญ้าเนาะใช่ปะ หรือว่าผิดทางวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราเออเราลงไปทางนี้
แต่เราลงไปทางเนี้ยเออเออทางนั้นแหละ น่าจะใช่ นู่นหมู่บ้านพม่าที่เราไปนู่น
อืม โอ้
โอ้ยตรงนี้ก็มีทางภูเขาก้อนนู้นอะ
ว้าว
เราไปไหนนะ
โห
ลมแรงมาก
เหมือนจะมีฝนเลยฝั่งนู้นน่ะอ๋อม
เออ
โอ้ย
ตัวจะปลิว
แรงมากนี่
ตัวจะปลิวนะพี่พี่ เนี่ยเดินไปดูฝั่งนู้นกัน สุดแดนสยามก็คือ สุดเขตแดนแผ่นดินไทยนะทุกคนถ้าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นเขตของพม่าเนาะ นี่ เขาก็จะมีอ่าแบบนี้แหละจารึกไว้เนาะพี่ ไว้ให้คนได้ดูกันอันนี้ ก่อตั้งไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองห้าห้าศูนย์ อันนี้ก็ตั้งแต่ กี่ปีแล้วล่ะห้า ฝนน่าจะตกเนาะ
ฝั่งนู้นน่ะตกเหรอ
ทุกคนแล้วคิดดูเนี่ยพวกเราอ่ะเดินขึ้นมานะพวกเราเดินนะคนอื่นเขาเขาเขาไอ้นี่มาไหม
เขาเอารถมา
เขาเอารถมา
ดูที่ป่ะ
แต่เราพวกเราคือเรามาเดินป่ากันอยู่แล้วไงเราก็ทะลุมานี่เลยเนาะเราก็จะรู้จักทางว่ามันจะต้องมาโผล่ที่นี่นะทุกคน
ต้องมาช่วงหน้าออก หน้าฝนแบบว่าฝนตกวันนี้แล้วพรุ่งนี้ต้องมาแบบเนี้ย
อืม อืม
มันจะมีทะเลหมอก
อืม เอาไว้โอกาสหน้าละกันทุกคนมาแต่เช้าเนาะ มาแต่เช้า แต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบเขตเราเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วคือถ้าถ้าเราแบบเลยเขตนี้ไปก็คือเป็นพม่าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่น่าจะแบบเข้าไปแบบ แต่ก็มีชาวบ้านเขาไปทำไร่ทำสวนที่เราไปเจอ
อืมอืม
บ้าน วันนั้นเนาะ
อืม
ก็มีแต่คนไทย
แล้วเขตตรงที่เราไปนี่ก็คือเป็นเขตของพม่าแต่ว่าก็เป็นเป็นคนไทยไปอยู่อาศัยหรือว่าไงใช่ไหม
อ่า
บางทีเราก็ข้อมูลก็ได้มาไม่ค่อยตรงกันเนาะก็เราก็ไม่ไม่รู้ข้อมูลที่
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนเขตของตรง
เขตอืมใช่มันน่าจะมีแบบแดนแบบกั้น
อืม
แบ่งเขตชัดเจนแต่ทีนี้มันเป็นป่าไงทุกคนเขาก็จะมีเป็นแบบอย่างนี้แหละเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าให้รู้ว่า
แล้วมันมีอีกที่หนึ่งที่เป็นตะโกปิดทองอะ
ตะโกปิดทอง
ตะโกปิดทองปิ่นทองไม่รู้นั่นแหละมันจะเป็นในนี่เหมือนกันตชดแล้วก็มันจะมีโรงเรียนตชดอยู่ข้างบนเคยขึ้นไปสูงมากมันจะอยู่ฝั่งตะโกล่างอ่ะฝั่งนู้นน่ะ
อืม
เคยขึ้นไปเหมือนกัน มีเด็กๆอยู่เรียนอยู่ที่นั่นเยอะอยู่
เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสเนาะเราไปเราไปเที่ยวที่นู่น
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วอ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปดู ว่า เอ่อลูกค้าหมดยังเราจะไปสั่งข้าวกินกันเนาะฝนเริ่มมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเปียกกันเนาะ
เออ
เราต้องไป
จุดชมวิวที่คอกหมูนั่นเอง
แต่ลมเย็นเนาะ
มากใช่
เออ
มันจะมีอีกที่หนึ่งเขาสวรรค์
เขาสวรรค์
ใช่เคยไปอย่าง
ยังเลยยังไม่เคยไป
ที่นู่นก็สวยเหมือนกัน
อันนี้ก็อยู่ราชบุรีใช่ไหม
ใช่อยู่ฝั่งบ้านพี่อะฝั่งนู้นเนี่ย
อยู่อีก อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวไว้มีโอกาสอมจะไปถ่าย พี เอฟ ซี ดูนะแต่คิดคิดว่าพี่ พี เอฟ ซี เนี่ยน่าจะดูจากช่องอื่นๆมาบ้างแล้วล่ะ
อืม ขึ้นไปสูงอยู่
แต่ถ้าเอาบรรยากาศเดี๋ยวเราไป ไปถ่ายอีกทีหนึ่ง
วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะเด็กก็
วันอาทิตย์คนเยอะเนาะ
อืมเยอะอยู่
นี่หรือว่าวันนี้ก็ relax
เสาร์อาทิตย์
คลิปนี้ก็ relax
อืม
ฝากพี่เอฟซีนะ
เสาร์อาทิตย์เยอะแต่ว่าวันธรรมดาวันนั้นขึ้นมาไม่ไม่มีใคร
ก็ ก่อนอื่นก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะเข้าไปกดสินค้าหน้าช่องของพวกเราได้นะพี่พี่แสงเดือนมีช่องเอ่อช่องในแอปดำอยู่เนาะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยจะเล่นกันหรือเปล่านะแอป TikTok เนาะ
อืม
ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนที่พวกเราใส่เข้าเดินป่าไม่ว่าจะเป็นกางเกงรองเท้าเสื้อผ้าเนี่ยแนะนำเลยกดเข้าไป ของช่องของออมเนี่ยชื่อว่าช่องออมรีวิวของพี่แสงเดือนชื่อ
แสงชอบ
แสงช็อป
ใช่
แสงเอ่อเป็นตัว
ภาษาอังกฤษเออภาษา
ภาษาไทยแล้วก็ช็อปเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่
เข้าไป เลือกซื้อกันได้เนาะ
ใครสนใจอะไรก็ไปกด
ใครสนใจใช่มีรองเท้าไม่ว่าจะเป็นหมวกเนาะเอ่อกระเป๋า
กระเป๋า เอออืม
มีครบนี่ไปเลือกชมกันได้ อุดหนุนพวกเราได้เนาะเพื่อเป็นรายได้เสริมนั่นเองนอกจากการทำ YouTube นะทุกคน
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่แฝดเขายังจะอยู่ไหมถ้าเขาอยู่เราก็จะ
แต่ก็จะชอบ <laughs> จะขอกลับ <laughs> เราเดินไม่ไหวแล้ว
ขอกลับด้วยนะ อาศัยเขาใช่
ทุกคนก็จะเห็นพวกเราถ่ายกับพี่แฝดกันบ่อยๆเนาะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเออ คือ ช่องของพวกเราเนี่ยเติบโตมาจากช่องพี่แฝดนะเอาจริงๆแล้วอะพี่แฝดเขาเป็นคนสนับสนุนให้พวกเราทำคลิปเนาะ
ใช่อาศัยเขา
เราก็จะมีรายได้ก็จะมีรายได้ เพราะช่องพี่แฝดด้วยเพราะว่า
เพราะว่าสนับสนุน
ใช่เขาเขา support พวกเราด้วยนะแบบลองถ่ายอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บอกอะไรที่พวกเราไม่รู้เนาะเดินป่าเนาะ
คอยแนะนำใช่ อืม
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าพวกเราแบบเกาะผู้ชายเยอะ <laughs> เพราะว่าพวกเราก็พยายาม
เป็น เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
ทำเองสุดความ เป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบ
เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เออเป็น เป็นมิตรภาพเนาะ
แต่ไม่เป็นไรใครจะคิดยังไงก็ก็แล้วแต่
ไม่เป็นไรนะ
คิดได้อยู่แล้ว
แต่ว่า ยังไงพวกเราก็ หาเงินกัน
ใช่
<laughs> เราทำคลิปหาเงินเนาะ ก็ อนาคตค่อยว่ากันเนาะเรื่อง
อืม
ความสัมพันธ์เนี่ยแต่ว่าออมกับพี่เล็กเนี่ยก็เป็นแฟนกันแล้วนะทุกคนถามว่า
ที่ออกแบบ
เราก็ไปไปมามาเนาะ
ก็ชัดเจน
อืม
ใช่
ไปไปมามาส่วน ของพี่แสงเดือนเนี่ยทุกคนก็ต้องรอดูนะอนาคต
ลุ้น อนาคตไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่แน่เหมือนกันนะพี่ก็อย่างที่พี่ เอฟ ซี เนี่ยเชียร์มาเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์ในช่องของออมด้วยว่า ให้ บอกแฝดใหญ่ไปจีบแสงเดือนสิเนาะก็
อ่า
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ให้พี่แพรทำใจแป๊บนึง
ให้พี่แฝดทำใจแป๊บนึงนะ
เปิดดวงไม่ดี
ทุกคนต้องรอติดตามรอชมรอชมใครที่เชียร์นะ
โอเค
อาจจะมีข่าวดีนะ ไป
ตอนนี้ทยอยกลับก็มา
เออคนทยอยกลับเยอะ
เพิ่งมา
แต่เดินตรงนู้นนี่เขาให้กางเต็นท์ไหม
ไม่ได้ของได้
อันนี้นี่เป็นตู้อะไรอะ
ตู้บริจาค
ตู้บริจาค tip box อ๋อเป็น
เป็นเออเป็น
tip box น่าจะเป็นรายได้ให้กับกลุ่มของที่ตชดเนาะที่ดูแลที่นี่
อ่า ตอนเนี้ยเขาพี่แฝดไปเรื่องแบบ
อุ้ยนี่ไงเดิม
หรือว่าเขาลงไปแล้วหรือเปล่า <laughs> ถ้าเขาลงไปแล้วนี่ทุกคนเราน่าจะต้อง
อ๋อนี่นี่อยู่นี่
ต้องเกาะนักท่องเที่ยวกลับนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
นักท่องเที่ยวเยอะนั้นเราจะบางทีเราก็ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่แน่นอนเดี๋ยวเผื่อมันลิขสิทธิ์
ใช่ใช่รถติดเขา
กูเดาไง
นี่ทุกคน
จะไปญี่ปุ่นอีกคน
สวัสดีค่ะ
เรารอข้าวอยู่
ครับสวัสดีครับ
มากับน้องต้นไม้แล้ว
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เรารอข้าวอยู่ข้าวยังไม่สุก
ก็มีน้องกิ๊บ
เราไม่รู้เนี่ยไม่รู้นี่นะแต่งตัวหล่อมาโอ้โห
แล้วก็
ครับผมเอากดแล้ว
เสียดาย
เมื่อกี้เดินขึ้นไป
เลย
หมดแล้ว
ข้างบนไปดูเลย
เออ รอข้าวอยู่
ถ่าย
ตอนนี้ฝนมาแล้วจะแบบ
ข้าวแม่ค้ายังไม่สุก
รอข้าว
ด้านหลังเนี้ยเนี่ยฝน
ลูกค้าเยอะ
ยังไม่มีใครได้กินนะทุกคน
มาเป็นคลื่นเลยเพราะตอนนี้เรารอข้าวสุกข้าวของร้านขายไม่สุกนะตอนนี้
สั่งแล้วใช่ไหมพี่สั่งแล้วใช่ไหม
ยังไม่สั่งแต่เขาบอกว่ารอข้าวสิบห้าทีเข้าไปสั่งนะเขาจะลืมออเดอร์ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ร้านค้ามีกลุ่มวิบากที่เขามาขับวิบากนะก็เป็นเส้นทางที่ไว้ท่องเที่ยวไว้ให้คนท่องเที่ยวมาสัญจรมาแล้วก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่
อะไรน้องต้นไม้ น้องต้นไม้เป็นอะไร
สำคัญจุดหนึ่งนะเป็นจุดที่
มันไม่บอกว่าอยากขึ้นมาที่สวย
คนรู้จักกันเยอะมากถ้าบอกชื่อไว้ทุกคนรู้จักแหละ
วันนี้ทำไมถึงพาน้องต้นไม้มา
จุดชมวิวห้วยคอกหมู
ๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อน้องหยุดเรียน
อยู่เป็นป้ายเขาติดเขตแดนสยามไทยเมียนมานะ
เห็นว่าที่บ้านมีงานเข้าหอตอนนี้หมดยัง
บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เพราะว่าเป็น
ถึงว่านะ
หมดแล้วเงินก็หมดแล้ว
จุดที่เราสามารถข้ามไปพม่าเป็น
ทำงานต่อ
แล้วนี่ด้ายแดงที่น้องผูกนี่คืออะไรอ่ะ
ชุมชนเล็กๆซึ่งผมก็เพิ่งเอากลับมาเมื่อเช้า
เรียกขวัญกำลังใจ
ไหนน้องน้องน้องต้นไม้โชว์ได้ดิ
ไปพม่ากลับมา ไปเที่ยว
อัน
เป็นการเรียก
หาญาติไม่ใช่ญาติหรอกคนเขารู้จัก
นี้คืออะไรใครผูกให้น้องต้นไม้
ยาย
แล้วเป็นสำนักสงฆ์ข้างในนะ อุดมสมบูรณ์มากบอกเลย
ใครผูกให้
ยายครับ
โคตรคุ้มเข้าไปถึง
ยายผูกให้ยายก็คือแม่ของพี่พี่แพนเล็กเนาะผูกข้อมือให้
อืม
นี่ว่าน้องน้องไส้ขี้หรือว่าน้องต้นไม้นะครับ
น้องเซ็กซี่
อะไรนะภาษาอะไรนะ
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าน้องไส้ขี้ครับ
อ๋อ ไส้คุย
อ่าหรือว่าเยอะเอา
แปลว่าน้องต้นไม้เหรอ
ต้นไม้
<laughs>
แต่ว่าอะไรนะอย่าเอาเสีย
อันนี้พูดเล่นหยอกลองเนี่ย
<laughs>
ไส้ขี้เฉยครับไส้ขี้แปลว่าต้นไม้นะ
ไส้ไส้คุย
ในฉายาคือน้องต้นไม้
คนดูคนเยอะมาก
เป็นเอา
อันนี้เป็นน้องเป็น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 น้องที่เล่นบอลเก่งสุดในหมู่บ้านนะตอนนี้คือ
ไปเดี๋ยวเราปิดปิดกล้องไว้ก่อนเนาะ
กำลังสร้างชื่อเสียงอยู่นะ ซึ่งหลายคนรู้จักดี โอ้ตอนนี้
ได้ข้าวแล้ว
สั่งไปกะเพราหมูสับเฮ้ยแต่ไข่ดาวด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอเพิ่งรู้มีสัตว์ไข่ดาวด้วย
อืม
ตอนนี้ชายกิจก็ถือมาอีกถ้วยเลยครับอุ้ยถือมาสองสามอย่างเลยอะ
ได้เยอะเลย
กิน
ผมใช้กินเสือ
แต่ว่า
ระวังล่วง ชายกิจมาแล้วครับนี่
น่ากินมาก
โอ้ดูสีสันดิ
น่าอีทน่าอีท
หน้า
อืม
ไม่รู้
หน้าไม่ได้
จานมันดูน่ากินแล้วเพราะจานมีดอกไม้แบบรอบๆมันดูมีสีสันมากนะทุกคน มา ท่านี้เดี๋ยวเรามากินข้าวดีกว่านะเพราะว่าเรา
เดี๋ยวเรา ใช่
อดข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เจอกันพอดีได้กินข้าวด้วยกันเลยนะทุกคนมา เดี๋ยวยังไงจะขอตั้งบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วกันว่ากินข้าวอร่อยแค่ไหนแล้วก็บรรยากาศมันดีแค่ไหนทุกคน
อืม
อ่ะอังมีอังมีทุกคนอังมีอังมี
ไปทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมๆกันนั่งดูชมบรรยากาศเนาะ
ยังไม่ได้กินเลยครับกำลังจะปรุงน้ำปลาพริก พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
ให้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เราชอบแบบนี้ มันเร็วไงง่ายและไวที่สุด
กระทะนี้ทำง่ายนะ
ใช่ทำกระทะเดียวกันเลยจบ
ต้นไม้ไม่กินหรอ
อ้าว
เดี๋ยวเรามานั่งกินกัน
ขายดีครับธุรกิจคู่แข่งบอกเลย
เขาก็เป็นภรรยาของตชด
ใช่
แม่ค้าเนี่ยแหละค่ะ
ขออนุญาตรอ อร่อยนะโอเคอยู่ กลางป่าเขากินข้าวอย่างนี้ก็โอเคแล้ว อร่อย มาเข้ากันดีกว่า
เอา
เรา
ไม่
เดี๋ยวเสียงรถดังทุกคนเดี๋ยวเราพวกเราขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะ อร่อยไหมพี่ใหญ่พี่เดือน
สุดยอด
อร่อย
เป็นข้าวบนเขาที่อร่อย
อันนี้นี่จานละเท่าไหร่นะข้างบนเนี้ย
แล้วก็ประมาณสี่สิบป่ะสามสิบสี่สิบประมาณไม่เกินนี้หรอก
อืม
สี่สิบห้าสิบบาทประมาณ
แต่มีไข่ดาวเพิ่มห้าบาทสิบบาท
นี่ครับ
อืม
ประมาณนี้นะ
คน ใช้บากนะ
อืม
ยกล้อด้วย
จะเสียงดังนิดนึงเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเนาะ
พี่ขอโชว์นิดนึงนะ
<laughs>
ยังไงเขาอยู่ไปเป็นสุข เออเอาละแม่เป็นไงล่ะ เออ พี่ต้องชมนะพี่
อืม อันนี้ก็
อย่าพลาดนะพี่พลาดที่อายอ่ะ
อันนี้เนี่ยเขาเขาเข้ามาจากไหนกันนะ
น่าจะเป็นในเมือง
มันจะ นนทบุรีปทุมธานี
ใช่
อืม
วันหยุดเขาเลยมาขับ
กรุงเทพวันหยุดครับ
อ๋ออย่างที่บอกเขาแถวบ้านเขาเขาขับไม่ได้ไงต้องมาแถวป่าอย่างนี้แหละ
อืม อืม
โอ้ยพี่พี่ กล้ามขาอ่อนแรงด้วย ถ่ายไว้โชว์กันนานๆกันเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกเรากินข้าวกันแล้วก็เราก็จะกลับเดี๋ยว
นายพี่เขาจะเข้าป่าจริง
พวก เดี๋ยว พวกหนูสองคนเนี่ยจะขอติดรถกลับไปด้วยนะ
อืม
ว่าเดินกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วรู้สึก
กลับด้วยได้ไหม
น่าจะตอนท้ายใช้กิจไปเพราะถ้ากิจรถว่างอยู่
อ๋อ
รถพี่สัมภาระเยอะแล้ว
โอเค
อืม
อ๋อโอเคทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปไว้เท่านี้แหละ ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คลิปช่องพวกเราสองคนด้วยนะอันนี้ถ่ายมาแค่ อันนี้พวกพี่ได้ถ่ายไหมไม่ได้ถ่ายเลยนะไปถ่ายที่พม่ากันมาใช่ไหมอืมโอเคเดี๋ยวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน
อืม